Welcome to the Four Sharers วันนี้พวกเราสี่คนนะมาเยี่ยมเพื่อนกันที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์เราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูกันว่าแถวเนี้ยมันมีอะไรให้ดูให้กินกันบ้าง
Welcome to the Four Sharers โอเค
อ่ะถ้าพูดถึงสมิติเวชศรีนครินทร์อย่างที่เรารู้ก็คือเป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็นิยมมารักษาตัวกันที่นี่กัน โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ๆเนี่ยก็จะนิยมมาคลอดลูก เพราะว่าที่นี่มีโรงพยาบาลเด็กโดยเฉพาะหลังจากคลอดลูกก็คือจะพาลูกมาดูแลรักษากับคุณหมอเก่งๆที่นี่กัน
อ่าแล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังก่อสร้างตึกใหญ่มากเลยใช่ไหม
ตึกใหม่เออ
อ่าตึกข้างหลังเนี่ยจะเปิดในปีหน้าเป็นโรงพยาบาลเด็กโดยเฉพาะ
ว้าวโอเคแล้วถ้าที่จอดรถล่ะเจนที่นี่มีเยอะไหม
โอ้ที่นี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นใต้ดินหรือลานจอดรถด้านนอกเนี่ยก็สามารถจอดได้อย่างสะดวกสบายถ้าลานจอดรถด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีรถกอล์ฟคอยบริการไปส่งที่ตึกตลอดเวลาเลย
อ่าโอเคแล้วกรณีถ้าเราหิวในโรงพยาบาลนี่มีร้านอาหารมีอะไรให้ทานไหมนะ
อ่าพูดถึงนี้พวกเรา The Four Sharers ก็ไม่พลาดที่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมดูว่าในโรงพยาบาลเนี่ยมีร้านอาหารอะไรให้ได้ทานกันบ้าง
อ่าโอเคถ้างั้นไปกันเลย
ไปกันเลย
ประตูมาตรงจุดลงทะเบียนแล้วก็เดินมาตามทาง ข้างในนี้จะมีร้านกาแฟ Starbucks ดันกินโดนัท โอบองแปง เอส แอนด์ พี ซาลาเปาวราพร คอฟฟี่เวิลด์ ร้านอาหารเชฟส์การ์เด้น น้ำเต้าหู้เอนโซยา อีริคเคเซอร์ และเซเว่นอีเลฟเว่น ที่สุดท้ายที่เราจะพาไปดู อยู่ด้านหลังของโรงพยาบาล จริงๆแล้วมันเป็นแคนทีนสำหรับพนักงาน แต่คนทั่วไปก็สามารถใช้บริการได้ จะมีร้านอาหารมากมาย แต่ช่วงเวลากลางวันคนจะเยอะนิดนึงนะ หลังจากพาเพื่อนๆดูร้านในโรงพยาบาลเสร็จแล้ว เราขอพานั่งรถกอล์ฟกลับไปที่รถของพวกเรากันนะคะ เยี่ยมเพื่อนเสร็จแล้วนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่กินกันในโรงพยาบาล
อ่ะ ไป ไปกินไหนอ่ะ
อ่ะพวกเรา The Four Sharers มีปักหมุดกันแล้วว่าจะไปกินกันร้านไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามพวกเราไปดูเลย
โอเค
ตามหมุด จี พี เอส ของร้านอาหารที่พวกเราจะพาไปกินวันนี้นั้น เขาแนะนำให้พวกเราออกทางด้านหลังของโรงพยาบาล เพื่อนๆขับตามมาได้เลยนะ และจุดนี้ก็คือโรงพยาบาลเด็กโฉมใหม่จะเปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ
ถึงแล้วจ้า พิกัดแรกของพวกเรา
อืม
อ่า Hidden Lab
ใช่เลยร้าน A Hidden Lab เนี่ยนะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในพระรามเก้าซอย ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นร้านที่ไม่มีสาขาเรตติ้งดีมากในย่านนี้จะเป็นตัวกาแฟที่เราจะมาทดลองกันในวันนี้เข้าไปลองกันดีกว่า
อืม เลย ไป
จะเป็น crème brûlée crème brûlée ลาเต้เป็นเมนูร้อน ส่วน Top and Toss จะเป็นเมนูเย็นครับ เป็น crème brûlée ที่ขายดีจนต้องเอามาทำเป็นเมนูเย็น
โอ้
สั่งละจ้า สั่งละจ้า
มาดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างดีกว่า ร้านจะตกแต่งสไตล์มินิมอลแล้วก็จะค่อนข้างโปร่งแล้วก็เย็นสบาย แล้วก็ได้รับแสงอาทิตย์ตลอดเต็มๆทั้งวันจากพื้นที่ Double Space ตรงนี้ ซึ่งนั่งถ่ายรูปนะหรือดื่มกาแฟหรือทำงานเนี่ยสบายมากๆเลย และนี่ก็คือหน้าตาของกาแฟและขนมที่เราสั่งมาทานกันในวันนี้
นี่เรามาดูนะว่า The Four Sharers สั่งอะไรมาทานกันบ้าง อันดับแรกเลยจะเป็นตัว Signature Coffee ของทางร้านเนาะก็คือจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Top and Torch ซึ่งก็คือตัว Creme Brulee Latte แบบเย็นนะซึ่งเขาจะมีตัว Creme Brulee Latte แบบร้อนด้วยวันนี้เราขอลองแบบเย็นๆกัน
หอมมากแปลก
ดับร้อนนิดนึงดูน่ากินมาก ซึ่งตัวข้างบนเขาจะเป็นตัว burn sugar เนาะ มาลองดูกัน ส่วนตัวที่สองจะเป็นตัว
จ้ะ
Dirty ค่ะ เป็นตัวโปรดของพวกเราเองนะ จะนัวๆเย็นๆเนาะ ส่วนขนมเนี่ยวันนี้เราจะมี สอง ตัว ตัวแรกก็คือตัว Sourdough Blueberry Muffin อ่าซึ่งเราจะมาชิมนะว่าเนื้อมันหนึบหนับยังไงไม่เคยลองเลย
อืม
กลิ่นมันหอมมาก
อ่า
ใช่ได้กลิ่นออกมา
เนาะอ่าสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวสโคนจากสโคนที่เสิร์ฟพร้อมแจมเนาะแล้วก็ครีมอ่าเราจะสั่งมาสองรสก็คือตัว
อืม
plain กับตัวแครนเบอรี่กัน พร้อมทานแล้วว่าหิวพอโอเค
สุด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 
เริ่มเลยชิม
กินเลย
ชิมเลยจ้า
อะไรเนาะอ่าโอเค เข้มข้นมากข้างบนมันจะแบบเหมือนเป็นครีมหนาๆอยู่อะแล้วก็ไอตัวน้ำตาลที่
อืม
burn มันแบบเจ๋งอะ
หวหวาน
อร่อย
เหรอ
ไหมหวานไหม
เอ่อยังไม่หวานนะ มันก็มีความหวานแหละแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้น แล้วก็กาแฟคือไม่ได้เข้มมากเขาเขาบอกแล้วว่าทางร้านใช้ medium roast ก็คือคั่วกลาง
อ่า
อืม
อ่าโอเค
อร่อยชิมกัน
อ่ะมาที่ขนมของเราบ้างนะจ๊ะ มัฟฟิน มัฟฟิน sourdough
blueberry muffin
จ้า
เราจะเห็น blueberry muffin ตามร้านทั่วไปเนาะที่นี่คือ sourdough น่ากินขออนุญาต
อืม อืม นึงนะจ๊ะ
ไม่ดีจ้า
เป็นไง
อร่อย
บลูเบอรี่ดูชุ่มชุ่มฉ่ำๆเลยอ่ะ
บลูเบอร์รี่ แล้วกลิ่น
อ่า
บลูเบอร์รี่ขึ้นมาเลย
โอเค
กลับไปเนี่ยเจอแต่บลูเบอร์รี่หอม
เนาะ
อร่อยชอบ
สโคนส่วนใหญ่เนี่ยเขากินกับครีมกับแยมสตรอเบอรี่
อืม จริงๆเราไม่ใช่สายกาแฟอย่างเงี้ย ถ้าเรากินกับชาร้อนน่ะ ก็ก็โอเคสำหรับเรามากเลย
น่าจะอร่อยนะ เลยเอาเลยจ้ะเอาเลยจ้า เราปากให้มันอืม น่ากินเหรอเอาเลยไหมจ้า อืมเอาเลยจ้า ใช่อืมเนี่ยจ้า เป็นไงเต็ม
หอมเนยนะตัวสโคน
ออกแบบ เนยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
เนยอะฉ่ำเนย
ชิมค่ะ
เราจะบอกว่ากลิ่นสตรองมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
อร่อยเข้มข้นแล้วก็อย่างที่ร้านบอกเขาใช้แบบคั่วกลางเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็นมก็เย็นๆเนาะตามสไตล์
อืม
dirty ซึ่งกินแล้วก็ถือว่าอร่อยเลยอ่ะไม่หวานมากที่ร้านนี้ไม่หวานมาก
อืม
ขอต่อเลยแล้วกันนะ
เอาเลย เอาเลยจ้า
ชิมกาแฟและทานขนมเสร็จเราก็จะส่งต่อไม้สองให้กับ Sharer สาวและ Sharer เล็กกี้ร้านถัดไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปร้านปักหมุดร้านที่สองของเราเลยนะซึ่งก็ไม่ไกลจากร้านแรกของเรา
เออ เออจาก Hidden Lab เนี่ยเดินเข้าไปลึกในซอยอีกนิดนึงก็คือจะได้เห็น
ใช่ประมาณแปดประมาณแปดสิบเมตรใช
แปดสิบเมตรเออใช่
่ ก็
ก็สบายๆเดี๋ยวให้ดูข้างหูน้านี่ไงเดินเข้าไปอย่างงี้ใช่
ถ ก เนี่ยใกล้มาก
เห็นไหม
แล้วร้านปักหมุดร้านที่สองของเราเนี่ยนะรับรองเลย จะติดใจ
ว่าจะต้องอร่อยมาก
แน่นอนเลือกมาในทริปนี้แถวนี้เนี่ยนะจะต้องเป็นร้านเด็ดร้าน
เออ ดังร้านอร่อย่ใช่ไหมู
ใช ถ ก
ถ้าไม่อร่อยแล้วยังไง
ไม่สิต้องอร่อยแน่นอนอุ๊ย
ต้องอร่อย
เห็นไหมคุยแป๊บเดียวแชร์เรื่องเรเก้ถึงแล้ว
เออถึงเลย มันเร็วมากมันเร็วมากอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะทุกคนอ่ะหมุนค่ะหมุนอ่ะหนึ่งสองหมุน
เฮ้ย มันใกล้มาก จ้า
ตรงนี้ อันนี้คือร้านชื่อร้านขอชื่อร้านอีกที
ไม่น่าเชื่อ โฮมมัทฉะอันนี้มาถึงเห็นป้ายง่ายๆเลย
อ๋อ ร้านนี้เองอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ ป้าบ โลโก้เล็กๆนะคะเป็นบ้าน
ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะขนาดกลางๆ
เออ ไป
สีขาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านน่ารักจัง
ตัวนี้จะเป็น main หลักของเราเลยนะคะ คือบานอฟฟี่ถ้าถ้าคุณลูกค้าเขาจะแจ้งคุณลูกค้าก็จะบอกว่าถ้าไม่ได้ทานบานอฟฟี่เหมือนมาไม่ถึงร้าน
อ่ะ อ่าบานอฟฟี่
ใช่ใช่มัทฉะบานอฟฟี่ป่ะคะ
ใช่แล้วค่ะส่วนตัวนี้นะนามะนามะนี่จะเป็นเนื้อช็อกโกแลตรสชาติมาจากทั้งชิ้นเลยนูนูเนเนเป็นเนื้อช็อกเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดของเชฟอาร์
อ่า
Top Chef ก็จะมีพวกตระกูลดังโงะ
กินอ่ะ อุ้ยดังโง่ดังโง่เราก็
ดังโง่
อ่าใช่ดังโงะเนี่ยนะจะรออยู่ประมาณ
อยากกิน
สิบถึงสิบห้า นาที เพราะว่าต้องปั้นสดทำสดแล้วก็ทานร้อนๆด้วยดูเครื่องดื่มนะคะ
โอ้
จะมีชาใสที่ไม่ใส่นมด้วย มันจะมีเพียวมัทฉะตัวนี้ใสๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็
ค่ะ อ่า
ค่ะ
จะมีมัทฉะยูสุแก้วนี้จะเป็นหนึ่งในบรรดาชาใสที่ขายดี เพราะตัวยูสุเนี่ยจะเป็นยูสุธรรมชาติ
โอ้
ไม่แต่งแต้มสีใดๆเลยทั้งสิ้น
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แก้วนี้
อ๋อแต่วันนี้ค่ะเธอคิดว่ายังไง
โอ้แต่ อยากจะบอกเลยค่ะร้านนี้โฮมมัทฉะสายชาเขียวสายขนมญี่ปุ่นเนี่ยพลาดไม่ได้ต้องโดนต้องลอง
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งดีกว่าแล้วจะเอาอะไรกันบ้างอ่าโอ่เค
ใช มาเลยจ้
มาเล สวัสดีพาทัวร์ทัวร์ร้าน
ร้านก็ดูโล่งโปร่งสบายนะ เป็นเหมือนบ้านอะดู homey ที่นั่งก็จะมีไม่เยอะมากนะ
เหมือนอยู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะอ่า
ใช่ นี่ที่ของเรา โอ้ มาแล้วจ้า
น่ากินมาก
สุดๆ วันนี้เราสองคนสั่งกันอย่างละสองเมนูเนาะ
ใช่ใช่เริ่มจากนี้ก่อนอันนี้ก็คืออะไรนะคินา
ได้ โกะ
โกะดังโงะ
ดังโงะ <laughs> ใช
คินาโกะดังโงะเขาว่าอร่อยเป็นแบบต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยอันนี้นะ
่ ใช่ ใช่ อันนี้เราเลือกแบบ original เนาะแบบถ้าใครอยากมีแบบมัทฉะโรยก็มีให้เลือกเหมือนกันใช่
ใช่ ถูก เออมันมีเมนูเยอะมากอะเลือกไม่ถูกจริงๆอะ
ใช่ถูกอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่านามะมัทฉะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย
อืมน่ากิน
เขาบอกว่าเป็น signature มากๆเลยนะ เราก็เลยสั่งมาลองกัน
อ่าได้
นะจ๊ะอืม
ส่วนน้ำอ่ะของเราเป็นอะไรนะ
จ้ะ ยูสุอะไรนะ
มัทฉะ
มัทฉะยูสุใช่ไหม
ใช่ไหมมัทฉะยูสุเขาบอกว่าอร่อยนะ
กินแล้วมันจะสดชื่นเพราะไม่มีความยูสุ
สดชื่น ใช่ใช่เปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงเนาะเอออ่ะของแกอะไร
ส่วนของเราเนี่ยก็เป็น signature ที่แบบว่ามัทฉะลาเต้ทุกร้านต้องมีอยู่แล้ว คนที่ชอบทานชาเขียวก่อนอื่นก็
งั้นขอ
Cheers
หน่อยน่ากินอ่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้ชาเขียวเจ้มจนมากๆอืม
เป็นต้นนะ อันนี้เป็นแบบยูสุกลิ่นก็ขึ้นเหมือนกัน
อืม เพื่อนๆ ต้องลองต้องโดน มันใช่มากเลย มันเข้มข้น แต่ยอมรับเลยนะ อันเนี้ยไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม เพราะเขาบอกว่าถ้ามันหวานไม่พอก็ใส่น้ำเชื่อมเขามีเติม ชาเขียวเข้มเข้มข้นขึ้นมาเลยอะแล้วความหวานก็หวานกำลังพอดี
ส่วนอันนี้ สดชื่นจริงๆยูสุออกเปรี้ยว
อืม อร่อย
ๆนะอร่อยไหม
ความยูสุเด่นออกมามากเลย
ใช่มันมันสดชื่นจริงเนี่ยขอชิมอันนี้ชิมชิมชิม
อันนี้ก็ความต่างนะ อันนี้มันจะยูสุสดชื่น อันนี้มันจะเป็นแบบชาเขียวแบบเข้มๆ แต่มันเป็นความเข้มข้นที่สดชื่น เออ นิดนึงเพื่อน <laughs> ใช่อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอแก คือมันมันรู้สึกถึงแบบ original รู้สึกถึงแบบความชาเขียวเนาะ
อืม อืม
ขนมดีกว่าแกอันไหนก่อน
เอาดังโงะก่อน
อ่ะดังโงะดังโงะขอทั้งลูกเลยละกันไม่ไม่อันนี้นะ
จ้ะ
น่ากินปะ
มาก
น่ากินมากเลยนะ
ฉันอยากจะกินด้วยนะ
อืม
เป็นไงบ้าง น้ำตาไหลใช่ไหม
อร่อยเนาะอืม
เอานี่เลยเยิ้มๆ ในขณะที่เล็กเนี่ยพูดไม่ออกใช่ไหม
อร่อยเนอะอร่อยเนอะ
อืม อร่อย
คือคุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเขาปั้นสดทำสดคือแบบมัน
อืม
มันหนึบกำลังดีมันไม่หวานมากคือมันอร่อยนะแก
อืม ใช่ ร้านนี้ต้องซ้ำต้องโดน
เออ
ต้องมา
อาชิมอันนี้ชิมอันนี้
อ่ะอ่ะขยับมาที่อีกอันหนึ่งนี่นี่นี่นะจ๊ะ
อร่อยอ่ะอ่ะก่อนเอาก่อนอ่ะอ่ะอันนี้นี่อ่ะ
นามะมัทฉะเขาบอกว่ารสชาติมันจะเหมือนเป็นช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตนั่นแหละแต่มันจะเป็นความเป็นเข้มข้นของมัทฉะขึ้นมา โหจิ้มเข้าไปแล้วนิ่มมากค่ะ
น้ำลาย น้ำลายไหลอ่ะ
ฉันตื่นเต้นมากเลยตอนเนี้ย
อยากจะกินก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันกินก่อนนะเดี๋ยวดังโหมของฉันอยู่ในปากอีกเลย
เออ แก
โอเค ฉันจะบอกว่า ความเป็นชาเขียวเนี่ย
ครับ ขึ้นตาเลยอ่ะ
เข้มข้นแต่ว่ามันมันมันเข้มไปนิดนึงสำหรับเราอะนะ
อืม แต่ว่าของเราส่วนตัวเราเราชอบมัทฉะเราว่ามันมันโอเคมันดี
อืม อืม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 
เราว่ามันแล้วแต่คนว่าชอบความเข้มขนาดไหนแต่เราเรารู้สึกว่ามันเข้มกำลังดีมันมันเข้มแต่มันไม่ได้ขมอย่างนี้ละกันแล้วก็
อืม อืมอืม
เนื้อสัมผัสมันก็แบบ
บางเบามากใช่
นิ่มๆอ่ะน้ำนิ่มๆเนาะอร่อยอ่ะ
มันเหมือน soft chocolate อะเนอะ
จริงๆถ้าจะขมขมช็อกโกแลตหรืออะไรข้างใต้อันนี้นะเฮ้ยอร่อยอร่อยมากอ่ะ
อืม ช็อกโกแลต ใช่ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยมาสายชาเขียวจริงๆเนาะ
อร่อยมากค่ะ
อืม
แนะนำเลยอ่ะ
Homematcha สายชาเขียวสายขนมญี่ปุ่น ต้องไม่พลาด
ต้องมาลอง
แล้วเราก็จะมาซ้ำ
แน่นอน
มาซ้อน
แน่นอน
มีรอบ
โอเค กินเลยนะ
กินเลยจ้า
ไป
Homematcha ไม่ได้มีดีแค่ขนมและเครื่องดื่ม ลูกค้าหลายๆคนก็แอบติดใจในความน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองของเจ้าของร้านมากๆ
โอเคมาถึงแล้วปักหมุดร้านที่สามของวันนี้นะเจนก็คือจะเป็นร้าน Fat Lamb นั่นเอง
Fat Lamb เป็นอาหารอะไรอ่ะ
จริงๆ Fat Lamb น่ะเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเดี๋ยวพาเข้าไปดูดีกว่าว่าหน้าตาของร้านเป็นยังไงดีไหม
โอเคไม่เคยลองเลย
เออไม่เคยลองเดี๋ยวเรามาลองกันโอเค
ภายในร้าน Fat Lamb มีการตกแต่งออกแนวตุรกีผสมผสานความเป็นโมเดิร์นเข้ามา รวมถึงเขามีการเอาวัตถุดิบต่างๆนะที่มีสีสดใสไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงเข้ามาตกแต่งร้านทำให้ร้านเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นเลย
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน Fat Lamb นั่นเองเนาะเรามาเจอกับเชฟเชฟยาคูบเนาะซึ่งเชฟยาคูบถือว่าเป็นเชฟชื่อดังเลยนะเป็น
ยาคู
Executive Chef แล้วก็เป็นเชฟที่ชนะเลิศ The Iron Chef Thailand สองพันสิบเก้า ด้วยเลยเจน
อ่ะแล้ววันนี้เห็นที่บอกว่าเราจะไปกินอาหารเมดิเตอร์เรเนียนกันอ่ะมันเป็นยังไง
ใช่ อะถ้าพูดง่ายๆเนาะถ้าสำหรับคนไม่เคยกินอาหารเมดิเตอร์เรเนียนก็เป็นอาหารแถบประเทศพวกตุรกีกรีซสเปนหรือว่าตะวันออกกลางนั่นเองเนาะถ้าเกิดรสชาติก็จะเป็นออกในเชิงเครื่องเทศพริกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาตินั่นเองนะน่าสนใจปะ
อืม เออ น่าสนใจน่าลองมาก
ใช่เดี๋ยวนี้เราจะมาลองกันว่าที่ร้านนี้มีเมนูอะไรที่ว้าวบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า
ๆอ่ะตามไปดูเลย
ไปเลย โอเค อันนี้คืออาหารบางส่วนที่เราสั่งก่อนนะเจน
โอ้โหน่ากินมาก
น่ากิน มีความพิเศษหลายๆเมนูเลยนะอันนี้เนาะ
ดูแบบแปลกตาแบบไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
ได้ อ่ะเริ่มอันนี้เลยเจนอันนี้อันเนี้ย
อันนี้เขาบอกว่าเรียกว่ามาซาเบรทำมาจากโยเกิร์ตผสมกับซอสทับทิม
อ๋อ ก็คือซอสอันข้างบนนี้ใช่ป่ะโอเค
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูเลย
ได้เลย เอาด้วยเลยละกัน โอ้มันมีความกรอบเนาะ
นะ มันแบบกรอบๆกวง
แป้งอ่ะ มีความกรอบเมื่อกี้เราตัดเข้าไปมันกรุบเลยเนาะ กินแล้วมันก็เค็มๆมันๆนะบอกไม่ถูก
ๆคือแบบ โยเกิร์ตอ่ะ
อืม แล้วข้างบนเป็นไงนะ
ข้างบนก็คือมีมีกลิ่นของทับทิมพอเปรี้ยวๆแล้วก็ตัดหวานด้วยทับทิมอ่ะ
เออ อร่อย อร่อย เมนูต่อไปก็คือทรัฟเฟิลซุปนั่นเอง
ทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลมาก
อืม คือกลิ่นอะ มันเตะจมูกมาก มันมีความเข้มข้นของทรัฟเฟิลเนาะ
ๆคือแบบว่ากินเข้าไปเนี่ยคือ เข้มข้นของทรัฟเฟิลมาก
อืม อร่อย อร่อย แล้วมันก็มีขนมปังอยู่ในนี้ด้วยนะ เราว่าอย่างเงี้ยรสชาติดีถือว่าถูกปากสำหรับทุกคนนะ
ๆไม่เลี่ยนนะกินแล้วไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน อ่ะ เมนูถัดไปเขาเรียกว่า Turkey salad นะ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านเหมือนกันนะ
มันพิเศษยังไง
อย่างที่เราบอกเมดิเตอร์เรเนียนก็คือจะเป็นอาหารที่แบบประกอบด้วยแบบเนี้ยพวกวัตถุดิบพวกเนี้ยแก ถั่วเอยหอมแดงเอยนะเขาก็จะมีพวกเฟต้าชีสอันนี้ก็ก็จะอร่อย
อืม อ่า
แล้วก็ที่สำคัญสำหรับเมนูนี้เจน
มัน
เขาใช้ olive oil
olive oil มันพิเศษยังไง
ของร้านนี้เป็น olive oil ที่แบบว่าชนะเลิศมาจากสเปนเลยแกพูดเลย
อืม ว้า
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าอ่ะมันมีผลไม้ในนี้ด้วยมีมะเขือเทศ
ว เอออ่ะ เออมันดูแบบจุยซี่จุยซี่อ่ะ
เออเขาบอกอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเป็นอาหารที่แบบเหมือนรักสุขภาพแก มันมีแตงโมกะกินเข้าไปความรู้สึกแรกรู้สึกสดชื่น
เออสดชื่น
เย็นๆนะรู้สึกนะ
เออ รู้สึกแบบแบบฉ่ำๆรู้สึกว่า
ใช่
healthy อ่ะ
ใช่แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดหน่อยเนาะเอออร่อยมากเลยอ่ะแล้วก็ ไม่รู้สึกว่ามันคือผักแบบที่กินยากเลยอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออ
อ่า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  เห็นชีสตอนแรกอะเยอะอย่างเงี้ยนึกว่าจะเลี่ยน
อืม ใช่
คือมันไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็หอมน้ำมันมะกอกนะ
เออเออได้กลิ่นเหมือนกันเนาะอร่อยมากซึ่งอันนี้สมแล้วที่เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านเหมือนกันเนาะ
เออมันได้กลิ่นแบบเออ อืม
Turkish salad ถ้าเกิดมาก็ต้องสั่งนะอันนี้คือ calamari on top ด้วยตัวน่าจะเป็น feta cheese เนาะซึ่งอันนี้เดี๋ยวให้เจนลองก่อนเลย
เออ
ดูแล้วมันมีแบบความเป็นปาปริก้าแล้วก็ซอสมะเขือเทศ มันคือ ปลาหมึกคลุกแป้งทอดแต่ว่า มันมีความเผ็ดอะเจน
มันเครื่องเทศอ่ะคือกินเรารู้สึกถึงความมีเครื่องเทศขึ้นมาเลยอ่ะแต่ว่า
ใช่ อืม จริง
แต่ก็คือไม่ได้เผ็ดมากนะ
ใช่ใช่ก็น่าจะอย่างที่บอกมันเป็นผงปาปริก้าเนาะกินแล้วมันจะมีรสชาตินิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นการตัดเลี่ยนได้เนาะอันนี้
เออ อ่าอ่า
มาถึงเมนูสุดท้ายนะที่ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของเราเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่า Deep Dish Pizza Chicago Style นะ ค่อนข้างหนาเลยแล้วก็มีชีสค่อนข้างแน่นเนาะนั่งอยู่ตรงนี้คือได้กลิ่นชีสแบบมันแตะจมูกมากเลยอะ
ใช่ น่ากินมาก
น่ากิน แล้วตอนเขามาเสิร์ฟเขาก็จะมีการแบบโรยโรยเครื่องเทศใช่ไหม
ๆอ่ะ ใช่นี่ก็มีตัวพาเมซานชีส ออริกาโน แล้วก็มีตัวพาสลีย์แล้วก็เป็นตัวของพริกตุรกีเขาก็จะโรยหน้าให้เราดูด้วย
อ่าโอเคน่าสนใจเดี๋ยวเราเราชิมกันเลยคือเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับพิซซ่าสไตล์นี้มันค่อนข้างแบบหนามากเลยเนาะโอ้โหอ่ะให้ดูนะให้ดูความยืด
อ่ะโอ้โห โอ้โห
แก
ชีสมาก
โอ
น่ากิน้มาก
นี่เดี๋ยวเราจะลองตัดดูนะ เออแกแทบจะไม่ต้องตัดเลยเลยอ่ะมันมีความหนาของชีสให้ดู เอาละนะ มันเหมือนลาซานญ่าแก มันมีความเป็นชีสชีสและชีสนิ่ม เป็นไงเจมส์
คือแบบ ชีสอ่ะคือชีสเต็มเต็มอะเต็มเต็มคำเลยไม่ต้องพูดแล้วก็คือข้างบนมันตัดด้วยตัวแบบ เหมือนกับเครื่องเทศอ่ะ
อ่าเหมือนเป็น tomato sauce คล้ายๆอย่างนั้นเนาะเออใช่
เครื่องเทศ อ่าอ่าใช่ใช่ มันก็เลยดูแบบว่าปกติถ้าชีสแบบมันจะเลี่ยน
อ่า
อ่ายิ่งหนาๆอย่างนี้เลี่ยนพอมันตัดด้วยแบบ
อืม
เหมือนเครื่องเทศข้างบนอ่ะ
อ่า
อ่ะมันก็ช่วยช่วยให้แบบตัดความเลี่ยนตรงนั้นไป
ใช่ ใช่ อ่ะดูดูแชร์เรอร์เสานะดูแชร์เรอร์เสา
อืม
เป็นไง
<laughs> นุ่มนิ่ม
เออ
มัน soft อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ค่อยเหมือนพิซซ่าเนาะ เหมือนลาซานญ่าจริงๆ
อร่อย
อืม คนชอบชีสอย่างเราก็เต็มคำมากๆซูเปอร์
อืมใครมาร้านนี้ก็จริงๆก็แนะนำนะนอกจากเมนูที่เป็นเนื้อแกะ ที่เป็น signature แล้วว่าตัวชิคาโกพิซซ่าพิซซ่าสไตล์แบบเนี้ยก็อยากให้ลองดูนะไม่เหมือนกับพิซซ่าที่เรากิน อร่อย มาถึงเมนูสุดท้ายของเราเนาะ อันนี้เราได้เป็น complimentary จากทางร้านนะ ก็คือเป็นกาแฟ Turkish นั่นเองนะ ซึ่งค่อนข้างเหมือนเอสเปรสโซ่ช็อตเลยเนาะ
อ่ะวันพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีให้เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายสี่ถ้าใครมาเวลานี้ก็จะได้รับกาแฟคนละหนึ่งแก้ว
เข้มข้น เอสเปรสโซ่นั่นเองเนาะซึ่งจริงๆเขามีเขามีไอตัวน้ำตาลทรายแดงให้
น้ำตาลทรายแดง
ถ้าใครอยากทานหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยนะคือแกดูช้อนเขาสิ
ค่ะ
แกดูช้อนเขามีความประดับประดับแบบว่าความสวยงามทับทงทับทิมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า ทุกอย่างดูแบบว่า
สวยอ่ะ อันนี้คือที่ร้านบอกว่ามันเป็นสามารถ ทำนายสามารถเอาไปทำนายได้เนาะว่าหลังจากกินกาแฟแล้วอ่ะเป็นยังไง วิธีการก็คือว่าพอทานหมดปุ๊บก็ให้คว่ำแก้วลงไปสิบวิแล้วเอามือแตะแล้วก็อธิษฐาน แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าเราก็จะมาดูลายในแก้วว่าว่ามัน ออกมาเป็นรูปอะไรอ่าเดี๋ยวลองดูของรัฐ อ่ะเปิดเซเป็นรูปอะไร เขาบอกว่าตามจินตนาการ โอ้ มันเป็นอะไรที่มันลึกซึ้งมาก อ่า
เหมือนกันแบบ
นี่นี่นี่ของเจนเหมือนแบบรูปแพะหรอหรืออะไรสักอย่าง
ก็จินตนาการ
อันเนี้ยก็คือแล้วแต่ตามจินตนาการว่าจะพาไปไหนนะ
ก็หมด เออเออ เออเออนี่เหมือนแกะแกะป่ะ
เออเหมือนแกะเหมือนแพะ
แต่ของเล็กได้เห็น
แพะเออเออเออ
นะ
ความเป็นวิว
อ่
เหมือนสัตว์เต็ม
แต่ของ
า
ไปหมดเลย
เราเห็นความเป็นคน
เออเขาบอกอันนี้หมานะอันนี้
หมา
ใช่ใช่เนี่
เขาบอกคือรูป
เออ
ยเหมือนคนแบบเหมือนคน
หมา เออมีความแปลก
คนสมัยก่อนที่เป็นหัว
ถ้าเพื่อนๆไปลอง search ใน Google ว่าดูดวงจากกาแฟตุรกีนะ จะเห็นได้เลยว่ามีหลายเว็บไซต์มากๆเลยที่พูดถึงการดูดวงจากกากกาแฟ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเราเลย ลองไป search และหาอ่านกันดูได้เลยนะ นี่คือกิมมิคเล็กๆน้อยๆจากการดื่มกาแฟตุรกีที่ The Four Sharers เอามาฝากจ้า
วันนี้อิ่มหมีพีมันกันมาก ๆ เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกาแฟขนมหวานมัทฉะเนาะแล้วก็ตบท้ายด้วยอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ร้าน
อืม
Fat Lamb แห่งนี้เลย คืออร่อยมาก
ใช่ แล้วใครจะไปคิดว่าร้านเมดิเตอร์เรเนียนแบบนี้จะมี Chicago style พิซซ่าที่แบบหนาเตอะมาให้พวกเราได้ชิมชีสกันแบบจนจุกเลย
ใช
และที่สุดๆแล้วเราชอบกิมมิคที่นี่มาก
่
เขาจะมีให้ Turkish Coffee ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงบ่าย อย่าลืมนะ พอทานเสร็จอะถามน้องนิดนึงว่าวิธีการดูดวงจากกากกาแฟในแก้วเราเป็นยังไงมันเจ๋งมากๆเลย
ใช่มันเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าอย่างของเราอะได้เป็นรูปแบบเหมือนน้องก็ทายว่าเราอาจจะได้ไปท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ไปจริงหรือเปล่านะ
อ่า โอ้ย ไปด้วย อืมใช่
และที่สำคัญนะทานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเริ่มที่จะเช็คอินร้านนี้นะ
โอ
เพราะว่าเช็คอินโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะสองคนก็จะได้ไอศครีม
้
Turkish ก็สองคนสองถ้วยก็เช็คอินกันเลยจ้า
อื
เออ
ม
สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรา The Four Sharers ด้วยนะคะ ตามนี้เลย
ตรงนี้ บาย